เส้นทางที่สวยงามด้วยธรรมชาติ แคมป์ที่ราคาหลักร้อย วิวหลักล้าน เครื่องดื่มที่ไม่สักแต่หน้าตาดี แต่มีความสดชื่น รสชาติดีเป็นที่สุด กิจกรรมธรรมดาธรรมดา แต่หน้าเกือบแหก ทำไมคะ ทำไม มุมถ่ายรูปที่ดูแล้วใครก็ถ่ายแล้ว คือสวยมาก กับน้องหมาเพื่อนใหม่ เอ๊ะ ทำไมมีแต่เพื่อนเป็นหมา กระโจมมินิมอลน่ารักน่าชัง ต้องทำตัวให้น่ารักคู่ควรไหม พายเรืออีกแล้ว แต่คราวนี้ไม้พายหนักจังเลย แคมปิ้งที่แปลว่าปิ้งย่างใช่ไหม เคยสงสัยไหมว่าทำไมแคมป์ถึงต้องปิ้ง อยากพิชิตยอดเขา แต่ชีวิตชีวา เกือบขิต และเรามาเพิ่มความสดใสกับสมาชิกใหม่ พาร์ทไทม์ยามปิดเทอม น้องต้นข้าวค่ะ แก้วนี้ Behind Sunshine นะคะ สดชื่น สดชื่น อร่อยมาก ไม่ธรรมดาเลย มาแล้วหนึ่งเมนู ชิมหนึ่งเมนูก่อนนะคะ เป็นพิซซ่าฮาวายเอียนนะคะ อุ๊ย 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 ช่วยหน่อย มาชิมกันก่อน เขาไม่ให้มีดมานะคะ ช้อนส้อมก็ได้ค่ะ ไม่เกิดปัญหา เพราะหิวมากๆ อร่อยค่ะ ถึงชีสค่ะ ถึงชีส แป้งนุ่ม แล้วก็โรยออริกาโนมาแล้ว พริกไทยอะไรไม่ต้อง ไม่ให้มาแบบนี้ก็อร่อยแล้วค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว แก้วนี้กาแฟส้มนะคะ ของใครไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะชิมทุกแก้วเลย แก้วนี้นะคะ กีวีโซดาจ้า สดชื่น ที่นี่เขาทำน้ำอร่อย ทำน้ำอร่อย อาหารอร่อย เดี๋ยวลองกาแฟส้มกันนะคะ ของใครก็ไม่รู้ ลองทุกแก้วค่ะ เอ๊ะ คนดีไหม ไม่คนดีกว่า คนก็ได้ค่ะ เราต้องดูดจากข้างล่างนะคะ แล้วขึ้นมาข้างบนนะ ดูนะ โอเคค่ะ ยำกุ้งสดจ้า อันนี้เป็นยำกุ้งสดนะคะ แล้วก็ปลาร้าด้วย น่าจะนัวนะ เพราะรู้สึกว่าจะมีข้าวคั่ว สังเกตดูนะคะ สรุปที่นี่ทำอาหารอร่อยทุกอย่าง มีข้าวคั่วจริงค่ะ อารมณ์แบบว่ายำกุ้งสดแบบว่าเหมือนเครื่องลาบมาด้วย มันผสมกันนัวนัวมากค่ะ อร่อย สปาเกตตี้ขี้เมาค่ะ สปาเกตตี้ทะเลนะคะ ถึงรสถึงชาติมากเลย สรุปว่าที่นี่เขาทำกับข้าวอร่อยนั่นเอง ข้าวกุ้งผัดพริกเกลือค่ะ มาชิมกันก่อนนะคะ เห็นพริกแอบน่ากลัวนิดนึง มีหน้าที่ชิมของทุกคนค่ะ อร่อย เป็นคนชอบอวยอย่างเงี้ย ไม่ใช่ค่ะ เป็นคนจริงใจนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ เห็นพริกเยอะแต่ก็เยอะจริงอะค่ะ เผ็ดเผ็ดนิดนึงเนาะ แต่ว่าคนผู้ใหญ่กินได้แหละ ให้ดูฝีมือนะคะ ความซุ่มซ่าม ไอซี่ทรัฟเฟิลมาชิมกันค่ะ มาชิมเนื้อทรัฟเฟิลก่อนนะคะ ทรัฟเฟิลออกแนวกรอบ แต่อร่อยชอบค่ะ กรอบ นี่น่าจะเป็นเบอร์รี่นะคะ เบอร์รี่ใช่ไหม ใช่ไหม เบอร์รี่ปะ ไอซี่ตัวไอซี่ที่เป็นไอศครีมวานิลานะคะ อร่อยค่ะ อ้วนไม่ไหวค่ะ อร่อยทุกอย่างเลย เชิญค่ะ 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 และแล้วน้องต้นข้าวสมาชิกใหม่ของเราก็ปรากฏตัวเพียงเพื่ออยากจอยของอร่อยด้วยกันนั่นเอง จริงๆดูไม่รู้นะเนี่ยว่าอยากทานขนาดไหน ทานกันไปเมากันไป ขนมนมเนย เครื่องดื่มอร่อย วิวดี บรรยากาศดี ร้านจัดน่ารัก น่าจะจัดกับคนรู้ใจสักทริปนะคะ เพื่อนใหม่ของเราชื่อกะทินะจ๊ะ
ไม่รู้ว่าแต่
น้องต้นข้าวเป็นคนตั้งให้จ้ะ
ลำบากกว่าเดิม
ทำไมน้องหมาชอบมาหาเรา หรือเราชอบไปหาน้องหมากันแน่ เอ๊ะ ชักจะงงงแล้วเนี่ย
นะ
ไม่เป็นไร มาจ้ะมา มาปั่นจักรยานเล่นกันจ้ะ
เสา
ลำพังปั่นคนเดียวก็เกือบล้มหน้าคะมำกล้านะคะ
ลืม โอเค เบาขึ้นเยอะเลย
กล้าให้เขาซ้อนท้ายอีกนะคะ GoGoGo with Tangkwa เธอมันซ่าเกินไปแล้วนะ เออ ยิ้ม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  อย่าบอกว่ายังไม่อิ่มนะ อิ่มหรือไง รออีกไปกินน้ำได้แล้วไหม
เจ้ากะทิชวนคุยชวนเล่นใหญ่เลย ว่าแล้วก็ชวนเจ้ากะทิไปชมกระโจมมินิมอลแสนน่ารักของเรากันดีกว่า ดูสิว่าจะเหมาะกับคนน่ารักน่ารักอย่างเราไหม คลิกคลิก อุ๊ย น่ารักเหมือนคนพักจริงๆด้วยอ่ะ โคมไฟน่ารักน่ารัก ดอกไม้ทำให้ละมุนไปอีก
เนี่ย พอกินไก่จ้อแล้วอาหารไม่อยากกิน คือไก่จ้ออร่อยกว่า แต่ว่าเมื่อกี้ไก่จ้อหนึ่งกระปุกใหญ่เลยนะ กินหมดนะ น่าจะอิ่ม เราก็พกอาหาร หมาติดรถประจำ เผื่อเจอหมาแบบนี้ก็แวะให้กัน สงสารมัน ลืมเอารีโมทมาจ้ะ งานที่แล้วลืมเอาถ่านไปค่ะ งานนี้ถ่านพร้อมค่ะ ไฟกระพริบสังเกตได้ รออีกงานหนึ่งแล้วกันนะคะ เก็บกลับบ้านจ้ะ
Brokeback Mountain มีความสุขยืดเหยียด
แดดร่มลมตก รออะไรกันล่ะจ๊ะ กิจกรรมทางน้ำรออยู่จ้า เสื้อชูชีพคนละตัว
เดี๋ยวเรามา
พายเรือชิวๆกันดีกว่านะ
พายเรือคายักกันอีกแล้วนะคะแคมปิ้งนี้นะคะ มาเลยค่ะ วันนี้มีสมาชิกเพิ่มมาหนึ่งนะคะ น้องต้นข้าวเข้ามาเร็ว มาดูกันว่าที่ไหนสนุกกว่ากันนะคะ มาเลย ใครเอาลำไหน
เอ๊ะ รู้สึกเหมือนลืมอะไร อ๋อ ลืมไม้ถ่ายเซลฟี่นี่เอง
วินาทีชีวิตนะฮะ ค่อยๆถลายลงมาอย่างเชื่องช้า และระวังตัว <laughs>
ในขณะที่มันบอกว่า แต่เขาขึ้นเอง ใส่กระโปรง
นาทีชีวิต
นี่
ของการค่อยๆคลืบคลานลง
นี่ตัวเองเห็นยัง
เห็นแล้ว
มา ทีละก้าว
ยัง
ทีละก้าว ลงมาช้าๆ อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวหล่นลงไปเลย
และกะทิที่คอยให้กำลังใจข้างบน <laughs>
จะคิดว่าทำอะไร
อยู่ดีๆไม่ชอบ ใกล้แล้วครับ คุณกิติครับ ฮึบ
พายได้ไม่กี่ทีก็เมื่อยแขนไปหมดแล้วจ้ะ เมื่อยแขนหมดแรง ไม้พายหนักจริงๆจ้า เห็นทีจะไม่ไหวแล้วล่ะ ไปนั่งเล่น ไปปั่นจักรยานเล่นกันดีกว่านะ ลืมบอกไปนะคะ Behind the Mountain อยู่ที่คูหา อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลานี่เองจ้า นอกจากกิจกรรมที่เราได้ทำในวันนี้ อยากจะบอกว่าจุดชมวิวเขาคูหาสวยมากๆเลย พรุ่งนี้ก็ต้องจัดไปอย่าให้เสียจ้า หิวไหม หิวกันยัง สงสัยพลังจะล้นเหลือ หรือต้องเติม ไม่น่าจะถามเลยเนาะ ดูได้จากคุณแต่ละคน คงจะทานเล็กทานน้อยไม่ค่อยจะหิวกัน ว่าแต่ตั้งกระทะปิ้งย่างกันเลยดีกว่านะ เฮ้ ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมแคมป์ถึงต้องปิ้ง แล้วก็ปิ้งย่างกันทุกแคมป์จริงๆ มันก็อร่อยแหละเนาะ แต่อย่ากินบ่อยๆนะจ๊ะ ไม่ดีต่อสุขภาพจ้า ด้วยความปรารถนาดีจาก GoGoGo with Tangkwa นะจ๊ะ กินอิ่มพักท้องสัก 15 นาที แล้วไปอาบน้ำ ฟินกับแสงจันทร์ กับห้องน้ำแบบโอเพ่น เห็นยันลูกมะพร้าว อาบไปชมจันทร์ไป มันได้บรรยากาศจริงๆ ถึงคืนนี้คนพักแคมป์จะไม่เยอะ แต่เราก็ไม่เหงา ล่าสุดมีจิ้งจกมาทักทายหนึ่งตัวจ้า ไหนๆ เจ้าจิ้งจกไปไหนละอ๋ออยู่นี่เอง ฮัลโหล สบายดีนะ มามาร์กหน้าแล้วนอนกันมามะ เจ้าจิ้งจก กูดไนท์นะ พรุ่งนี้เราไปจุดชมวิวเขาคูหากันจ้า ลืมตาขึ้นมาดูสินั่น เห็นอะไรไหม บรรยากาศตอนเช้า อะไรมันจะดีขนาดนี้ พระเจ้า นี่มันภาคเหนือชัดๆ มันใช่เลย ภาคเหนือในหน้าหนาว เอาอีกแล้ว รำเรเรไรอยู่ตั้งนาน พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ตกลงนี่เราจะไปจุดชมวิวตามตะวันสายเดใช่ไหมเนี่ย
หิวเหรอ น้องไปเป็นเพื่อนกันหน่อย ไปกันเลย
ว่าแล้วก็ชวนน้องดำไปสักการะศาลปู่เจ้าเขาคูหาก่อน ท่านจะได้ปกปักรักษาให้เรารอดปลอดภัย เจ้าป่าเจ้าเขาเมตตา และได้ไปถึงจุดชมวิวดังที่ตั้งใจเอาไว้ จะบอกว่าน้องหมาที่นี่น่ารักมาก นำทางพวกเราขึ้นไปยังยอดเขา มีทั้งนำขบวนและปิดท้ายขบวน สงสัยกลัวเราจะหลง ก็เกือบหลงจริงๆนั่นแหละ ดีนะ มีหมานำ ก็ดูท่าขึ้นเขาแต่ละคนสิ ดูจะช่ำชอง ชำนาญกันเหลือเกิน เฮ้อ น้องหมาถอนหายใจ จริงๆแล้วมีเพื่อนของแตงกวาอยู่ใกล้ๆจุดชมวิวนี้ด้วยนะ แต่ดันลืมนัดกันล่วงหน้า เสียดายเลย อดเจอกันซะงั้น นึกได้ก็เย็นย่ำของเมื่อวานแล้ว นี่แหละนะ คนแก่มักจะขี้ลืม ต้องยอมรับแหละว่าแก่ ก็ต้องยอมรับงานนี้นี่แหละ เรื่องแบบนี้ยอมรับกันได้ง่ายๆซะที่ไหนกันล่ะ โธ่ เอ๊ะ เห็นอะไรแวบๆ ไอ้แดง วิ่งขึ้นเขาซะง่ายๆหน้าตาเฉย ไอ้เรานี่ฮือ รวบรวมพลังสุดฤทธิ์ มือก็มี ขาก็มี แพ้หมา ขึ้นไปยังไงก่อน ทำไมไม่หงายเงิบลงมาฮะ เชือกเขามีไว้จับก็ไม่จับ วิ่งขึ้นไปหน้าตาเฉยเลย ไอ้แดง เหนื่อย เหนื่อยสุดๆ ล้มลุกคลุกคลาน เหลือแต่ตีลังกาลงมา พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตรงหัวและ มาซะสายเด นี่ก็จะ8 โมงแล้ว โอ้ my god ร้อนมากๆ แต่ โอ้ my god หันไปดูสิ ลืมเหนื่อย ลืมร้อน สวยมากๆเลย ไปต่อค่ะ ไปต่อ นี่ขนาดยังขึ้นไปไม่ถึงจุดที่สูงที่สุด ยังสวยขนาดนี้ ตอนนี้มีกำลังใจแล้วล่ะ จุดนี้ยังสวยขนาดนี้ ข้างบนจะสวยขนาดไหน จะแพ้ไอ้แดงไอ้ดำไม่ได้ นำไปนู่นแล้ว
เชือกมันล่นลงมาได้ไง
มันล่นได้เลย
คือ ถ้าเชือกหลุดมือ คือ ขิต ขิตแน่นอน เล่นเอาหน้าซีด แต่ก็ยังฟอร์มจัด กลัวแพ้หมาละมั้งแฮ ไม่ยอมแพ้ค่ะ ไปต่อ ทั้งที่ใจเต้นตึกตักตึกตักจ้า แต่นึกว่าเอาชีวิตมาทิ้งซะแล้ว เอ้า หันมาดูอีกที วิวสวยขึ้นเรื่อยๆ ก็เอ้า ใกล้ถึงข้างบนสุดแล้วนี่นา เย้ อีกนิดเดียว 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 เราทำได้ สำเร็จ สำเร็จแล้ว เย้ เราคือผู้พิชิตเขาคูหา ที่จุดชมวิวสวยมากๆเลยค่ะ กว่าจะขึ้นมาถึงได้ ทุลักทุเลขนาดไหน ตามที่เห็นเลยค่ะ จริงๆตัดออกซะเยอะกว่านี้นะคะ ภาพที่ไม่โอเคนะ อารมณ์อยากได้ภาพสตรองและเท่สุดๆ ขึ้นมาแล้วก็ต้องสูดอากาศให้เต็มปอดค่ะ ชมวิวให้เต็มตา ให้สมกับความอดทนและตั้งใจของเรา เมื่อสำเร็จดังหวังตั้งใจ ก็ลงเถอะค่ะ เหมือนขามันจะสั่นๆ ไม่รู้ว่ากลัวความสูง หรือว่าหิวข้าวค่ะ ลงค่ะ ลงค่ะ ค่อยๆลงค่ะ รีบเกินไปไม่ดีนะคะ มันจะแย่กว่าอีตอนขึ้นแบบตะกี้แน่ๆค่ะ ต้องใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆ ค่อยๆถด ค่อยๆไถก้นลงมาค่ะ ระบมระบอบไปทั่วร่าง เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวหาอยู่หายารอไว้เลย ทุ่มเท ทุ่มตัว จะทุ่มทั้งชีวิตแล้วนะคะ เพื่อท่านผู้ชมที่รักของ GoGoGo with Tangkwa นะคะ จะไม่รัก GoGoGo with Tangkwa ไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าจะขนาดนี้ ถ้าใคร ไม่รัก GoGoGo with Tangkwa จะแช่งให้ สิวขึ้นตูดจริงๆด้วย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะ GoGoGo with Tangkwa พูดแล้วก็มักจะ เข้าตัวเองค่ะ อ้าว แบบนี้เรียกว่า ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้น ถึงตัวจ้ะ ตอนขึ้นอย่างห้าว ตอนลงอย่าง โหย จะไม่ไหวแล้ว สังเกตไกด์ของเรานะคะ ไอ้แดง ไอ้ดำ ไอ้ด่าง ยังต้องหยุดรอชะลอเดินจ้ะ มันคงคิดในใจ จะรอดไหมเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ตอนมาอย่างไว ตอนไปอย่างทากค่ะ ดูหน้าน้องต้นข้าวซะก่อนนะคะ คงจะเดาออกนะ ว่าลาบค่ะ เอานะ นักศึกษากายภาพบำบัด นักศึกษาพาร์ทไทม์ยามปิดเทอม นี่คือกำไรชีวิต นี่คือภูมิคุ้มกัน ซ้อมลำบากจ้ะ ลำบากได้ก็อยู่ในโลกนี้ได้ สบายนะจ๊ะ ฮิฮิ ระหว่างทางลงมาจากเขาคูหานะคะ เราจะมาเล่า ความเป็นมาเป็นไปของเขาคูหาอย่างย่อๆเนาะ เราได้ชมธรรมชาติแล้ว เราได้ชมความสวยงามแล้ว เราได้ฝึกความอดทนแล้ว เราต้องรู้ความเป็นมาเป็นไป ของเขาคูหากันสักหน่อยนะคะ ใครถามถึงเราจะได้รู้นะคะ ว่าที่ที่เรามาหรือที่ที่เราอยากมาเป็นมาเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ แต่เดิมเขาคูหามีการสัมปทานเหมืองหิน และมีการระเบิดภูเขามาช่วงระยะหนึ่ง จนไม่มีการต่ออายุสัมปทาน เมื่อกลุ่มอนุรักษ์เขาคูหาเข้ามาดูแลพื้นที่ และเริ่มมีชาวบ้านในพื้นที่ไปวิ่งออกกำลังกาย หรือไม่ก็เข้าไปท่องเที่ยวบ้าง นั่นจึงทำให้ความสวยงามของคูหาเริ่มเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาคนนอกพื้นที่บ้างแล้ว นักท่องเที่ยวนะคะที่เป็นสายลุยต้องชอบแน่ๆค่ะ เอาเป็นว่าไม่ว่าคนแถวนั้นหรือคนแถวไหนนะคะ เหมือนอย่าง GoGoGo with Tangkwa แค่ขับรถผ่านนะคะ ไม่ใช่คนแถวนั้นนะคะ มองเห็นความสวยงามของเขาคูหามานานมากแล้วค่ะ และรู้สึกดีใจมากที่เขาได้เปิดเป็นที่ท่องเที่ยวให้เราได้ไปยลชมอย่างใกล้ๆค่ะ เล่าไปเล่ามาก็ถึงที่พักแล้วนะคะ ลงจากเขาถึงที่พักอาบน้ำอาบท่าทานอาหารเช้าของที่พักนะคะ และพิจารณาสังเกตตัวเองตัวดำปี๋เป็นขี้ถ่านเลยค่ะลำพังก็ไม่ใช่คนขาวนะคะ แนะนำใครมาขึ้นเขาคูหานะคะ กันแดดหนาๆนะคะ เสื้อหนาๆหมวกดีๆหน่อยนะจ๊ะ จะได้ไม่หมดสวยนะจ๊ะ ใครชอบกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ เจอกัน EP หน้าจ้า